ไออยากใส่ตัวไหนอะใส่ตัวนี้ดีไหมหรือว่าจะใส่ตัวนี้ดี โจเซฟินจ๊ะ อ้าวว้าวว้าวว้าว
อุ้ยน้องน่าจะหมั่นขี้
โอเคเดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อน นี่แน่ ฮะ
น้องมิโกโตะคือมาหาเราบ่อยมากเลยนะ เอาแล้วมันเร็วเลยขนาดนี้ทุกคน มันเร็วมากมันเร็วเกิน ได้เด็กผู้ชายนะคะ เราควรจะมีลูกเป็นสาวหล่อดีทุกคนเอ๊ยยังไงดี ขอต้อนรับเข้าสู่ 100 Baby Challenge นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ทุกคนคือน้องมิโกโตะคือมาหาเราบ่อยมากเลยนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะว่าใครจะคิดถึงน้องมิโกโตะนะคะมิโกโตะมาหาบ่อยจริงๆทุกคนว่ายังไงลูกมาหาแม่อีกแล้วนะ <laughs> มาหาบ่อยมากอ่ะเดี๋ยวขอกอดลูกหน่อยละกันเนาะ นี่มากอดลูกแม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะจ๊ะผมก็คิดถึงแม่ครับโอ้โห เป็นเด็กดีเหลือเกินนะคะมิโกโตะนะคะเดี๋ยวเราขายภาพวาดด้วยนะคะในราคา700ซิโมริออนนะคะ ก็ แล้วก็เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำด้วยเพราะว่าตอนนี้น้องปวดฉี่นะคะ น้องก็อยู่ในระยะตั้งครรภ์นะคะซิมเวลาตั้งครรภ์เนี่ยจะชอบเข้าห้องน้ำเนาะทุกคนเราเองก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไม เวลาที่ซิมท้องเนี่ยซิมจะเข้าห้องน้ำบ่อยนะคะตอนนี้เด็กๆไปโรงเรียนนะคะส่วนหมาป่าน้อย2คนนะคะก็หลับนะคะคือที่บอกว่าหมาป่าน้อยสองคนเนี่ยเพราะว่าคนนึงเนี่ยเขามีวิญญาณมนุษย์หมาป่าสิงอยู่ข้างในเพียงแค่ไม่แสดงออกนะคะก็เลยทำให้เลี้ยงหมาป่านะคะรอวันที่ปลุกขึ้นมาเฉยๆเนาะแต่ไม่รู้ว่าทุกคนอยากให้เราปลุกไหมนะคะแต่ว่า แค่ เจสสิก้าคนเดียวเราน่าจะเหนื่อยพอแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเจนนี่วาดรูปด้วยนะคะตอนนี้เหมือนมีอาการแพ้ท้องด้วยนะคะตอนนี้ คือวาดรูปแล้วก็ต้องหาเงินนะคะเพื่อที่จะ มาดูแลครอบครัวนะคะกลับมาแล้วนะคะน้องยูกินะคะน้องโซระนะคะกลับมาพร้อมกับ การเรียนที่ดีขึ้นไหมเนี่ยกลับมาแล้วก็ค่าพลังงานลดลงเลยน้องยูกิเนี่ยการเรียนดีขึ้นนะคะส่วนน้องโซล่าเนี่ยยังทรงๆอยู่เนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวน้องทำไมหนูไม่มานอนดีๆอะลูก เฮ้ย หนูมาสลบสลายตรงนี้ทำไม ไปนอนบนเตียงดีๆ นอนก่อนนะ ยูกินะลูกนะ แล้วส่วนน้องโซล่าทำอะไรอะคะ โซล่าทำอาหาร โซล่าต้องใจเย็นๆนะคะ พอดีว่ามีอาหารอยู่ในตู้เย็นเนาะ ถ้าสมมติว่าโซล่าทำกับข้าวเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าไฟจะไหม้ไหม แต่ไม่น่าจะไหม้นะ เพราะว่าน้องน่าจะมี skill ในการทำอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงในเรื่องของไฟไหม้อย่างเดียว เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้น้องทำอาหารแบบง่ายๆละกันเนาะ มา ทำเลยจ้ะนี่ สับๆ เฉาะๆ ชึบๆ ฮะ ก็ทำได้อยู่นะเนี่ย หอมนะเนี่ย วัตถุดิบเกรดดีนะเนี่ย คุณแม่เนี่ยไปซื้อวัตถุดิบที่ไหนนะ ทำไมเกรดดีจังเลยเนี่ย ขอดู สูตรหน่อยละกัน เอ๊ะ ทำยังไงนะ ก็คือน้องต้องดูสูตรนะคะ ถึงจะทำอาหารได้ อุ๊ย ทำพลาดแล้วนิดนึง มีการเขินด้วย ไม่ต้องเขินนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นที่หัดทำอาหาร นึกสูตรอยู่ ตอนนี้คือโซระนึกสูตรอยู่นะคะ ดูท่า คือจะสำเร็จนะคะเนี่ย หน้าน้องดูไม่กังวลกับการทำอาหารเลยอ่ะ ดูดิ ทำเสร็จแล้ว นั่นก็คือซูชินะคะ ทำง่ายๆ ไฟไม่ไหม้ แต่จริงๆแล้วซูชิก็ไฟไหม้ได้นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราให้น้องโซล่านะคะ ถ่ายเซลฟี่ก่อนเนาะ นี่เลยถ่ายเซลฟี่นะคะ คือเราต้องเซลฟี่น้องๆไว้นะคะ จะได้เก็บรูปๆเด็กๆนะคะ ไว้แบบ เป็นความทรงจำเนาะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ส่วน ยูกิตื่นขึ้นมาเซลฟี่ให้คุณแม่หน่อยลูกมาเซลฟี่กันนะคะ ถ่ายรูปนะคะ เซลฟี่นะคะ มา <laughs> มุมนี้ไม่ได้นะ มุมนี้ก็คือแกงเวอร์ ออกมาก่อน เดี๋ยวให้ยูกิออกมา ตรงไหนดี ออกมาขยับมานิดนึง แล้วก็เดี๋ยวถ่ายเซลฟี่ใหม่ มุมเมื่อกี้แกงมากเลยอ่ะ อ่ะ มาเรียบร้อย อุ๊ย สวยมาก คือหน้าน้องแบบมีความแบบ ญี่ปุ่น มีความเกาหลีมากเลยนะคะ สมแล้วกับเป็นลูกครึ่งเนาะ เป็นลูกสาวตาชั้นเดียว อุ๊ย อันนี้คือเท่มาก อุ๊ย ทุกคนเราอยากแบบ มีลูกเป็นสาวหล่อแล้วแหละ หรือว่าเราควรจะมีลูกเป็นสาวหล่อดีทุกคน เอ๊ย ยังไงดี อุ๊ย อะไรเนี่ย พี่อิงฟ้าก็สู้ยูกิไม่ได้นะเนี่ย เอาดีๆ คือแบบมีความหลัวมากเลยอ่ะยูกิเมื่อกี้อ่ะส่วน น้องมิโกโตะพูดคุยกับน้องเจสสิก้านะคะ เจสสิก้าตัวเน่ามากเลยอ่ะ ขอให้มิโกโตะอาบน้ำให้ได้ไหมอ่ะ เจสสิก้า จริงๆตอนนี้น้องหิวนะคะ
หลังจากที่เราให้เจสสิก้าเนี่ยไปทานอาหารนะคะ เราก็ให้น้องมานอนนะคะ ส่วนน้องโจเซฟินนะคะ ได้ของเล่นใหม่เป็นตุ๊กตา น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
อุ้ยนี่ตุ๊กตาของหนู หนูรักตุ๊กตาตัวนี้จังเลยอ่ะ ขอบคุณพี่มิโกโตะนะคะที่ซื้อตุ๊กตามาให้
เฮ้ยพี่ชายที่แสนดีอีกแล้วมิโกโตะคือแบบอันนี้เป็น mod นะคะ เราโหลดมานะคะ คือน่ารักมากเลยอะตุ๊กตา คือน่ารักจริงๆอะทุกคน คือแบบเป็นเหมือนบ้านตุ๊กตานะคะ แต่ว่าเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาแบบ ตุ๊กตา เราเคยมีนะตุ๊กตาแบบเนี้ยตุ๊กก็เป็น feel แบบตุ๊กตาเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้สามารถ เปลี่ยนชุดแต่งตัวได้ด้วยนะคะ
อยากใส่ตัวไหนอะใส่ตัวนี้ดีไหมหรือว่าจะใส่ตัวนี้ดี โจเซฟินจ๊ะเล่นตุ๊กตาแล้วก็อย่าลืมเก็บสิจ๊ะ
นี่คุณแม่ก็มาเก็บให้ตัวหนึ่งนะคะ คือมันเป็นตุ๊กตาที่มีวิกแล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดได้ คือแบบเป็นตุ๊กตาที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่แบบบางคนก็จะเรียกตุ๊กตาตัวใหญ่แบบนี้ว่าตุ๊กตาลูกเทพนะ
ไม่ใช่ลูกเทพนะคะ อันนี้เป็นลูกของโจเซฟินเอง แม่ไม่เข้าใจ
แม่เข้าใจหนูจ้า ถ้าหนูจะเล่นเนี่ยแม่ไม่ว่านะ แต่หนูต้องเก็บดีๆนะ
หนูก็จะเก็บดีๆค่ะ หนูขอของเล่นเยอะๆอีกได้ไหมคะ หนูชอบของเล่นที่แม่เอามาให้อะค่ะ นี่ดีใจมากนะเนี่ยรู้เปล่า โอเคเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องก่อน นี่แน่ ฮะ นี่น้องน้อยมีผ้าอ้อมแล้ว <laughs> เราก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยตุ๊กตาจากพี่มิกาโตะดีใจจังเลยอ่ะพี่มิกาโตะเนี่ยเขาใจดีกับเราจังเลยเนาะทำงานได้แล้วก็มาซื้อตุ๊กตาให้เราด้วยเอ้ยดีใจจัง ว้าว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 
อุ้ยน้องน่าจะหมั่นเขี้ยวนะคะ เพราะว่าน้องเป็นมนุษย์หมาป่าเนาะน้องก็จะมีหมั่นเขี้ยวนิดนึงแต่หนูต้องทะนุถนอมของเล่นนะ เพราะว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ให้เด็กๆรุ่นต่อไปด้วยนะ มาดูในส่วนของภาพถ่ายกันนะคะ ดูสิ ข้างบนนะคะก็จะเป็น โซล่าแล้วก็มิโกโตะนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้อง ยูกินะคะ แล้วก็น้องออนิวนะคะ คือแบบ ถึงแม้ว่าเราจะแบบมีลูก4คน แต่4คนก็4สไตล์อยู่นะ เอาจริงๆเนี่ยแอบแบบรู้สึกว่าชอบ challenge นี้มากๆ เพราะว่าได้แต่งซิม คือพอเราจะมีลูกแบบ100คนเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยนะว่าลูกจะหน้าตาแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็พัฒนาทักษะมาได้ไกลแล้วนะคะ น้องเจสสิก้าเนี่ยก็ เข้ากระโถนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องพาน้องเจสสิก้าไปอาบน้ำก่อนนะคะ ส่วนน้องโจเซฟินนะคะ น้องโจเซฟินก็ เต็มทุกช่องแล้วนะคะ เพิ่งเต็มเมื่อกี้ด้วยนะ นี่เห็นไหมเป็นสีแบบ อ่อนๆอยู่เนาะ ก็เหลือของเจสสิก้านะคะ มีเข้าห้องน้ำอีกนิดนึง แล้วก็มี การทรงตัวนะคะ ต้องให้เจสสิก้าเนี่ยมาเข้าห้องน้ำอีกรอบ แล้วก็ให้เจสสิก้าเนี่ยวิ่งไปรอบๆนะคะ น้องก็จะได้ทักษะการทรงตัวเพิ่มขึ้นเนาะ จริงๆเนี่ยเราก็แอบแบบไปเล่นนอกรอบบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ย มีพัฒนาการเร็วๆนะคะ คือเราอะตั้งใจว่าเราจะให้เด็กๆเนี่ย มีพัฒนาการเต็มทุกช่องจริงๆ เราถึงจะให้น้องโตเนาะ เพราะว่าไหนๆก็เล่นแล้วนะคะ เพื่อความไม่เบื่อของเราเอง บางคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย หาวิธีเล่น The Sims เนี่ยเล่นยังไงให้สนุกนะคะ ลองสร้างเงื่อนไขแล้วก็ ไม่ใช้สูตรโกงเนี่ย เราว่าเล่นได้เรื่อยๆนะ แล้วก็สนุกมาก อย่างตอนนี้นะคะ เด่นก็เล่น 100 Baby Challenge เนี่ย มาแบบ 12 ตอนแล้วอะก็ยังสนุกอยู่นะคะ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปเล่น challenge อื่นด้วยเนาะ ก็ มีเล็งไว้อยู่ 2 challenge นะคะ ก็มี Galaxy Challenge แล้วก็ อีก challenge หนึ่งก็จะเป็น Disney Challenge นะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้น้องวิ่งไปรอบๆเลยละกันเนาะ ส่วนคุณแม่ก็ทำอาหารนะคะ ไปลูกไป ให้หนูไปวิ่งกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้แม่มาทำความสะอาดแล้วก็ถูพื้นเนาะ ไปไป นี่เราจะต้องโตแล้วนะเนี่ย นี่ไงเมื่อกี้คือพัฒนาทักษะเรียบร้อย อ้าว มีผู้ชายมาหาเราที่บ้านนะคะ ก็คือ คุณ ลูเซีย <laughs> คือพ่อของน้องโจเซฟีนกับน้อง เจสสิก้านะคะ มาหานะคะ ก็ มาหาที่บ้านนะคะ ก็ น่าจะแบบอยากมาพบลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้เขาเข้ามาที่บ้านก่อนละกัน จริงๆนะพ่อเขาหน้าเข้มมากเลยอะ ทีนี้เนี่ย ลูกเราจะหน้าตายังไงเนี่ย ก็คาดหวังอยู่นะว่าลูกจะหน้าตาโอเคนะคะเดี๋ยวเราลองแบบพูดคุยใกล้ชิด จูบเขาหน่อยนะ เราอยากให้ เขาเนี่ยมีค่าความรักของเราเนี่ยเต็มเต็มไว้นะคะ ส่วนน้องเจสสิก้าปวด กระพุ้งแก้มตุบๆนะคะ เนื่องจากมีเขี้ยวงอกนะคะ มิโกโตะโทรมาจะรับสายไหมยังไม่รับเนาะ ก็บางทีเนี่ยมิโกโตะก็ชอบโทรมาหาแม่บ่อยเหลือเกิน น่าจะแบบคิดถึงคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย อ่ะส่วนคุณแม่นะคะ ตอนนี้ก็ทำเค้กนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ย ก็พัฒนาทักษะได้เต็มแล้วนะคะ นี่โชว์เลย เต็มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องให้น้องได้เติบโตแล้วนะคะ คือแบบ อยากจะบอกทุกคนเลยว่า EP นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นแล้วว่าทรงของน้องเนี่ยจะออกมาดูดีหรือเปล่า ถึงเวลาเป่าเค้กแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เจสสิก้ามาเป่าก่อนเนาะ มาคุณแม่พาน้องมาเป่าเลยนะคะ คุณแม่โมโหอะไร ใจเย็นๆนะคะ เสียการควบคุม คุณแม่พาน้องมาเป่าเค้กเร็ว แล้วก็ โจเซฟินเป่าต่อนะคะ แล้วตอนนี้คุณแม่ก็ท้องโตแล้วนะ อ้าว มีของเล่นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน คือน้องเอาของเล่นไปไว้ใน ที่เก็บของของน้องด้วยนะทุกคน เป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เติบโตได้เลยลูก มา เจสสิก้า ยังไง คุณแม่มาปักเทียนก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเนี่ย น้องจะหยิบไป 1 2 3 นะคะ เป็นเด็กผีเข้าผีออกนะคะ ว้าย เป็นเด็กผีเข้าผีออกเลยเหรอ อ่ะ ให้เป็นอุปนิสัยร่าเริงนะคะ แล้วทำไมน้องมาด้วยลุคผมสั้นเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย อย่านะ ปักเทียนก่อน อย่าเพิ่งหยิบไป นั่นไง เรียบร้อย โจเซฟิน หนูทำแบบนี้ไม่ถูกนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ต้องทำเค้กใหม่ ทำไมมาหยิบเค้กไปแบบนี้ล่ะโจเซฟิน <laughs> ก็คือเราต้องทำเค้กใหม่อ่ะทุกคน คือมันเสียเวลาตรงนี้แหละอะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปักเทียนแล้วตอนนี้หนูต้องโตแล้ว
หนูไม่อยากโตค่ะ หนูไม่อยากโตจริงๆ
ไม่อยากโตหนูก็ต้องโตนะคะ อ่ะ มาเป่าเทียนก่อน <laughs> หนูจะไปไหน มาเป่าเทียนก่อนเร็ว มา อ่ะ เดี๋ยวกดก่อนนะคะ ให้คุณแม่ช่วยมาเป่าเทียนนะคะ อ่ะ เร็ว ให้คุณพี่ก็ได้ จะใครก็ได้ ช่วยพาน้องมาเป่าเทียนก่อน เร็ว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  อยากให้น้องโตแล้ว มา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 หนูอย่าดื้อ หนูต้องโตลูกโจเซฟิน เพราะแม่เนี่ยยังมีน้องอยู่ในท้องอีก2คน ฉะนั้นแล้วเนี่ย หนูจะไปนอน โอ้โห โจเซฟิน ช่วยมาเป่าเทียนให้แม่ก่อน แม่หนูโจเซฟินน่าจะไม่อยากจะโตนะทุกคน ดูท่าทางแล้ว ส่วน พี่เจสสิก้าเนี่ย เขาอยากจะแปลงโฉมแล้วนะ โจเซฟินนะ อ่ะ มาเติบโตเลย ไอ้ต้องโตแล้วล่ะเนี่ย ไม่อยากโตเลยอะ1 2 3โตแล้วนะคะ1 2 3เป็นเด็กชอบออกกลางแจ้งนะคะ งั้นเดี๋ยวเลือกปณิธานเป็น ชอบเคลื่อนไหวแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่แคสกันนะคะว่าน้องเนี่ยโตมาจะหน้าตายังไง มาดูในส่วนของโจเซฟินก่อนนะคะ เนื่องด้วยตอนเด็กๆเราให้น้องผมสั้นเราก็จะให้น้องผมสั้นค่ะ โจเซฟินนะคะ ผมสั้นสีดำหน้าตาสวยอยู่นะ ดูแบบ มีความลูกครึ่งเกาหลี แล้วก็ ฝรั่ง อันนี้เป็นชุดทางการของน้อง อันนี้ชุดออกกำลังกาย แล้วก็ชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดนอนค่ะ น้องก็จะมาในธีมสีชมพูนะคะ ชุดต่อไปของน้องนะคะ ก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะ เสื้อนี่ก็มาจากภาค werewolf เลยนะคะ ส่วนกระโปรงเนี่ยโหลดมาจาก mod อันนี้ก็จะเป็น ชุดว่ายน้ำของน้องค่ะ และชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุด หน้าร้อนนะคะ นี่เป็นธีมสีน้ำตาล แล้วก็ชุดหน้าหนาวค่ะ เป็นธีมสีน้ำตาลนะคะ มาดูในส่วนของเจสสิก้าของเรานะคะ แม่เสือสาว เอ้ย ไม่ใช่ แม่หมาป่าสาวนะคะ ดูสิ หน้ามีความแบบ มีความอินเตอร์นะคะ คือไม่ได้ออกลุคหมวยขนาดนั้นนะคะ มีความอินเตอร์ ดูมีความแตกต่างจากพี่ ทั้งสองคนนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดออกกำลังกายของน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนนะคะ แล้วก็ชุดปาร์ตี้นะคะ มาในธีมสีน้ำตาลหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำนะคะ เป็นสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นชุดหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ชุดต่อไปชุดหน้าหนาวนะคะ นี่ เอ้ยทุกคนเราลืมใส่หูแล้วก็หางให้น้อง แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้โตขึ้นเดี๋ยวค่อยใส่ให้ละกัน
อ้าวทำไมไม่เห็นมีหูมีหางล่ะเจ้าตัวเล็ก หนูซ่อนไหมอะค่ะ
หนูไม่ได้ซ่อนค่ะ คุณแม่ลืม อ้าว เจนนี่จะคลอดแล้วเหรอ เอาแล้ว มันเร็วเลยขนาดนี้ ทุกคน มันเร็วมาก มันเร็วเกิน ได้เด็กผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องชื่อว่าเซบาสเตียนนะคะ เป็นชื่อที่ มีคนตั้งให้นะคะ ก็ใครอยากตั้งให้เนี่ยก็ตั้งให้ได้เลยนะคะ ไม่มีธีมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูความเหมาะสมว่าเราจะไปตั้งให้ลูกคนไหนละกันเนาะ อันนี้ เด็กผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องชื่อว่าเซเลน่านะคะ เซบาสเตียนกับเซเลน่านะคะ ไม่รู้ว่าคนไหนจะได้เป็นมนุษย์หมาป่าหรือจะเป็นมนุษย์หมาป่าทั้งสอง แต่ว่า ไปเด็กแบบนี้ไม่น่าจะเป็นมนุษย์หมาป่านะเนี่ย เดี๋ยวเราให้เติบโตเลยละกันเนาะ อ่ะ ส่วนอีกคนอยู่ที่ไหนเอ่ย อีกคนอยู่ตรงไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ อีกคนนึงเป็นมนุษย์หมาป่านะคะ นี่ แล้วตอนนี้ทุกคนไปโรงเรียน คุณแม่มาให้น้องเติบโตก่อนละกันเนาะ มา เติบโต แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ที่เป็นมนุษย์หมาป่า ว้าว เราได้มนุษย์หมาป่าเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว แล้วก็จะเป็นฝูงมนุษย์หมาป่าได้แล้วดิ เนาะ อ่ะ อีกคนนึงก็เติบโตนะคะ เติบโตเลย สุ่มนะคะ 1 2 3 นะคะ เป็นเด็กอ่อนไหวนะคะ ก็เป็นผมสีบรอนซ์ เอ้ย ไม่บรอนซ์สิ ผมสีดำ แต่ว่าเราจะให้น้องเป็นผมสีบลอนด์เพราะว่าพ่อเขาผมสีบลอนด์นะคะ 2 3 นะคะ เป็นเด็กอ่อนไหวเหมือนกันนะคะ โอเค ผมสีดำเหมือนกันเลยอะทุกคน แต่ว่า อีกคนนึงเป็นมนุษย์หมาป่า นั่นก็คือ เซเลน่าเป็นมนุษย์หมาป่านะคะ มาดูในส่วนของเซบาสเตียนนะคะ นี่ หน้าตาน้องคือมีความฝ่อมาก คือแบบ หนุ่มฝ่อมาแรง แต่เป็นฝ่อแบบไม่ใช่ผิวแทนเหมือนออนิวแล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดทางการของน้องนะคะ ชุดนอน ชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดหน้าร้อน ชุดต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชุดหน้าหนาวค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของน้องเซเลน่านะคะ เซเลน่านะคะ มาในธีมสีเหลืองเหมือนกัน ผมบลอนด์นะคะ ตาฟ้า ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ประจำวันของน้องนะคะ หน้าตาน้องก็จะออกฝอๆนะคะ คือเรามีในหัวแล้วแหละว่าเราจะแต่งน้องประมาณไหนเนาะทุกคน ชุดต่อไปนะคะ ชุดทางการมาในธีมสีเหลืองนะคะ ชุดต่อไปนะคะ ชุด นอน นี่เป็นหมีนะคะ ตอนนี้หนูยังไม่เป็นหมาป่าแต่หนูเป็นหมีไปก่อน ชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดปาร์ตี้นะคะ และชุดต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดหน้าร้อนนะคะ และชุดหน้าหนาวค่ะ ยังไงทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คลิปนี้เด่นก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย